คุณรู้ไหมว่าสัญลักษณ์นี้มีความหมายว่าอะไร แล้วนี่ล่ะ แล้วคุณรู้ไหมว่าสัญลักษณ์ like เคยใช้สั่งให้คนเดสมอนเล่ และหูกระต่ายเป็นท่าบูลลี่ยอดฮิตของคนยุคกลาง มาครับไปดูกันใน The Roji and Somchai Show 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 โอ้สวัสดีครับผมนายสมชายสุดหล่อ
และข้าคือ Roji Sensei โยโรชิกุเดส
มาครับพี่ไม่นึกเลยจริงๆนะครับว่าเราสองคนจะได้จัดรายการแบบนี้
อืมข้าก็ว่ามันรู้สึกฝืนๆนะ
ยังไงนะครับเอ้ยจัดวิกก่อนมาครับเดี๋ยววันนี้เราจะพูดถึงหกสัญลักษณ์มือและความหมายจริงๆของมัน
อู้น่าสนใจมีอะไรบ้างวะ
หกท่าที่เราไปดูกันในวันนี้นะครับมีการจับมือ shake hand มีการตบมือมีท่า like dislike ท่าสู้ตายค่ะท่าหูกระต่ายและแน่นอนท่านิ้วกลางตะลุยโลกัน
ท่าโปรดข้าเลยแต่ไอ้สมชายมึงทำนานไปเปล่าวะ
เปล่าพี่ผมแค่ยกตัวอย่างให้คนดู มาเริ่มมาแรกกันเลยดีกว่าครับคือการจับมือ shake hand แบบฝรั่งลูกพี่คิดว่ามันมีที่มายังไงล่ะครับ
Handshake เฮ้ยอันนี้ข้าว่ามาจากการหลอกแต่อ่างเปล่าวะ
ยังไงนะลูกพี่
คืออย่างเวลาเจอคนถูกสเปคแล้วอยากใกล้ชิดไงเลยขอจับมือ
ผมดูไม่ออกเลยว่าลูกพี่เล่นมุกหรือพูดจริงอ่ะการจับมือจริงๆแล้วเก่าแก่มากเป็นพันๆปีเลยครับ
มาจิเด
โดยหลักฐานแรกมาจากยุคอัลซีเรียเมื่อประมาณ สามพัน ปีที่แล้ว
เชโด
ว่ากันว่านะครับท่านี้ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อสื่อสารว่าเราอ่ะจริงใจและไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีโดยการเอามือเปล่ามาให้เช็คเพื่อแสดงว่าเราไม่มีอาวุธ
なるほどสมเหตุสมผลดีนะแต่ทำไมต้องเขย่ามือกันด้วยวะ
อันนี้ว่ากันว่าเขย่ากันเพื่อให้อาวุธที่แอบซ่อนอยู่ในแขนเสื้อหล่นลงมา
ซื้อแก่แม่งคิดรอบคอบกันจริงๆแน่นอนเมื่อก่อนข้าใช้ส่องสาวอยู่บ่อย
ลูกพี่รู้จักไฮไฟว์ไหมครับ โหลูกพี่โบราณมากผมหมายถึงการแตะมือไฮไฟว์ครับ
ๆมีเหรอที่ข้าจะไม่รู้จัก เป็นท่าทักทายที่แสดงความยินดีใช่ไหม
ใช่ละครับท่านี้ถือเป็นท่าที่ค่อนข้างใหม่โดยว่ากันว่าถูกใช้ครั้งแรกในวันที่สองตุลาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดประมาณห้าสิบปีที่แล้วครับว่ากันว่ามีนักเบสบอลชื่อว่าเกลนเบิร์กที่เล่นให้กับทีมลอสแอนเจลิสดอดเจอร์ยกมือขึ้นเพื่อทักทายเพื่อนร่วมทีมที่มีชื่อว่าดัสตี้เบเกอร์แต่เฮียดัสตี้ก็ยกมือของตัวเองไปแตะมือของเกลนและเมื่อนักข่าวถามว่าดัสตี้ทำอะไรเขาก็ตอบว่าตอนเขาเห็นเพื่อนเขายกมือมือของเขาก็ไปเองท่าไฮไฟว์อย่างที่เรารู้จักกันเลยถือกำเนิดขึ้น
สุดยอดว่ะเป็น moment เล็กๆที่เปลี่ยนโลกจริงๆ
มาถึงท่าที่ทุกคนรู้จักและน่าจะใช้กันอยู่ทุกวันนั่นคือ like dislike
ส่วนตัวข้าชอบ like
แน่นอนครับเป็นกำลังใจชั้นดีสำหรับลูกผู้ชายสายคอนเทนต์อย่างพวกเรา ท่านี้นะครับว่ากันว่ามาจากการแข่งคนชนคนหรือว่าการแข่ง gladiator ในสมัยโรมันโบราณ
เออใช่ใช่ใช่คุ้นอยู่หนังเรื่องโปรดข้าเลยที่นำแสดงโดยเฮียรัสเซลโคร
ใช่ครับเฮียเขาเป็น เอฟ ซี สถาปัตยกรรมไทยด้วยแล้วลูกพี่รู้ไหมครับว่าดั้งเดิมแล้วมันมีความหมายว่าอะไร
อืม like แปลว่าชอบ dislike แปลว่าไม่ชอบไม่ใช่เหรอ
จริงๆแล้วกลับกันครับ
พูดเป็นเล่น
ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ถ้าจักรพรรดิหรือกรรมการยกนิ้วขึ้นแปลว่าความตายส่วนถ้าทิ่มนิ้วลงจะแปลว่าชีวิตและจะรอด
เชโดเข้าใจผิดมาตลอดเลยเอ้ยแล้วความหมายมันมากลับกันได้ไงวะ
อันนี้หลักฐานค่อนข้างคลุมเครือครับแต่ว่ากันว่าเริ่มใช้ในหมู่นักบินของกองทัพอากาศสหรัฐในช่วงต้นของศตวรรษที่สิบเพื่อสื่อสารระหว่างนักบินว่าทุกอย่างโอเคไม่มีปัญหาและแน่นอนครับสงครามโลกทั้งสองครั้งทำให้ท่านี้แพร่กระจายไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วแต่ปัจจุบันมีอยู่สามประเทศนะครับที่ท่านี้ใช้ด่าคนได้
เฮ้ยจริงดิมีอะไรบ้างวะ
มีอิหร่านอัฟกานิสถานและก็กรีซครับ
โอ้ แต่สำหรับกรีซนี่ข้าไม่ค่อยแปลกใจนะเพราะมันเป็นประเทศที่เก่าแก่มาก
แช่งพวกเราในการกดไลค์กันเยอะนะครับท่าต่อไปคือท่าโปรดของลูกพี่โรจิท่านิ้วกลางท่านี้นะครับขลังแล้วเก่าแก่สุดๆมีการใช้มาเป็นพันๆปีตั้งแต่สมัยกรีกโบราณโดยความหมายของมันตรงๆตัวเลยครับคุยและถูกใช้มาต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน
โอ้เป็นท่าที่ขลังจริงๆ
มาถึงท่าโปรดผมแล้วท่าสู้ตายค่ะ
อันนี้ท่าฮิตประจำชาติญี่ปุ่นเลยว่ะ
ท่านี้นะครับที่มาค่อนข้างคลุมเครือแต่ผู้ที่ทำให้ท่านี้โด่งดังขึ้นมาก็คือวินสตันเชอร์ชิลนายกรัฐมนตรีของประเทศอังกฤษในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่ทำท่านี้ที่มีชื่อว่า V for Victory หรือว่าชัยชนะนะครับเพื่อให้ขวัญและกำลังใจว่ารบครั้งนี้ชนะแน่นอน
เฮ้ยอันนี้ไม่รู้มาก่อนเลยแต่ที่ญี่ปุ่นท่านี้เรียกกันว่าพีซที่แปลว่าสันติภาพในภาษาอังกฤษ
ใช่ครับอีกความหมายหนึ่งของท่านี้คือ peace หรือว่าสันติภาพโดยเริ่มถูกใช้ในความหมายนี้โดยกลุ่มวัยรุ่นชาวอเมริกันที่ต้องการต่อต้านสงครามในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โดยจะใช้กันในเชิงประชดประชันท่า V for Victory ที่นิยมกันในหมู่ผู้สนับสนุนสงคราม
ท่าง่ายๆแต่ความหมายทางการเมืองล้ำลึกมาก
และแน่นอนครับมีท่านี้แล้วก็อดไม่ได้ที่จะพูดถึงท่าหูกระต่าย
อันนี้ข้าต้องสารภาพว่าว่าข้าทำเป็นประจำในตอนถ่ายรูปกลุ่ม
พี่เลิกใช้ได้เลยครับว่าท่าหูกระต่ายที่ดูไม่มีพิษมีภัยเนี่ยเป็นการใช้บูลลี่คนในสมัยยุคกลาง
นั้นเถอะยังไงวะ
ท่าหูกระต่ายนะครับมีชื่อเรียกอีกอย่างว่า Cockle's Horn ว่ากันว่าจะใช้ในการประณามชายที่ถูกเมียนอกใจในสมัยยุคกลางของยุโรป
เชโดโหดว่ะ
โดยท่านี้นะครับเป็นสัญลักษณ์ของการสวมเขาเพื่อล้อเลียนผู้ชายที่โง่ถูกเมียหลอกในบางกรณีนะครับจะมีการบังคับให้สวมเขาจริงๆกันด้วย
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวคนสมัยก่อนแม่งบูลลี่กันโคตรแรงเลย
และแล้วมาถึงท่าสุดท้ายท่าตบมือ
เฮ้ยอันนี้อย่าบอกนะว่าเป็นการสาปแช่งหรือว่ามีความหมายอะไรที่ไม่ดีแน่เลย
อันนี้น่าจะเป็นอันเดียวที่เพียวสุดครับ
โอ้
โดยการตบมือหมายถึงการแสดงความชื่นชอบและการเห็นด้วยโดยมีที่มาจากวงการการเมืองของจักรวรรดิโรมันโบราณที่อาศัยเสียงตบมือเพื่อดูว่าผู้คนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับนักการเมืองอย่างไร
โคตรพ่อโคตรแม่ของประชาธิปไตยจริงๆ
เอาครับครบหกท่าแล้วมาปิดรายการกันถ้าชอบรูปแบบรายการใหม่ของเราฝากกดไลค์เพื่อให้กำลังใจและ subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ
รอละตบมือเซ่
よろしく。